สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน 43 Motobike นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวหมวกกันน็อก Bilmola Gundam นะครับ นี่ พร้อมกันหรือยังฮะ 1 2 3 ฟับ นี่ กล่องสวยงามมากๆนะครับในนี้มาในภายใต้ชื่อรุ่นว่า Replicon GT Replicon GT นี่นะครับ กล่องสวยงาม ครับ โอเค เรามา Open Box กันเลยตัวนี้ ชื่อรุ่นว่า RX 782 Gundam พร้อม ปึ๊บ นี่แค่ถุงก็พรีเมียมแล้วครับ ในราคา 3,500 บาทนะครับ ส่วนในกล่องตัวนี้ก็จะมีแพ็คให้นะครับ เป็นแพ็คของทาง Bilmola เป็นกันดั้มเป็น manual นะครับผม แล้วก็ใบราคาอยู่นี้ครับ 3,500 บาท มีตั้งแต่ไซส์ XS ถึง XXL นะครับ มาลองกันเลย โอเค นี่นะครับ ฟ้า สวยงามมากๆครับตัวนี้ เป็นไงบ้างครับ ตัวนี้นะครับมีทั้งหมด ด้านหน้า 4 ช่องลมนะครับ เป็นช่องลมตรงคาง ตรงปากนี่นะครับ แล้วก็มีด้านบน แล้วก็ซ้ายขวาตรงนี้เล็กๆนี่ซ้ายแล้วก็ขวา อย่างนี้นะครับ โอเค ที่เปิดชิลจะอยู่ด้านหน้า ปั๊บแล้วก็แว่นตานี่เลย สวยงามครับตัวนี้ นวมเป็นนวมแบบใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ ซึ่งผมคิดว่า กระชับและนิ่ม แต่ที่แล้วก็มีตัว emergency pull ก็คือเวลาเราเกิดปัญหาเราสามารถ ดึงตรงนี้ออกมาได้เลย นี่ดึงออกมาแกลกออกมาอย่างนี้ได้ สายล็อกคางเป็นแบบ DD ring นะครับ ตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย เป็นแบบ double D ring นะครับผมตัวนี้ก็จะมาเป็นมี ที่ระบายอากาศด้านหลังจะเปิดเป็นวิงตัวนี้สวย ให้ คอนเซปต์เป็นกันดั้มจริงๆ ผมว่านะสวยงาม แล้วก็ได้ลิขสิทธิ์แท้นะครับ ตัวนี้เป็นของแท้นะฮะลิขสิทธิ์แท้เป็นบริษัท Dex นะครับ Dream Express นะครับตัวนี้ แจ๋วผมว่า ผมชอบนะ เป็นแบรนด์เดียวในโลกนะครับ นี่สวยงาม เป็นแบรนด์เดียวในไทยขอโทษทีเป็นแบรนด์เดียวในไทยนะครับ ที่ได้ลิขสิทธิ์แท้แล้วก็เป็นแบรนด์ของ Bilmola ของคนไทยเรานี่เองแจ๋วมากๆเลยตัวนี้ โอเค เรามาลองดูอีกสีหนึ่งนะครับครับมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวนี้นะครับนี่ ชื่อรุ่นว่า Dom MS-09 กล่อง พรีเมียมมากๆครับตัวนี้ อยู่ในภายใต้รุ่นของ Replicon GT เป็น Open Box กันเลยตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นสี พิเศษ มา เนี่ยครับ ก็จะมีแท็กให้ครับ ตัวนี้มีแท็ก ก็จะเป็นแท็กให้เหมือนเดิมนี่ สวยงามครับตัวนี้ ถ้าถามผมในเรื่องของ คุณภาพ ผมว่าดีมากๆเลยครับ เพราะว่าคุ้มราคาในราคา 3,500 บาท และได้ ของแท้น่าเก็บสะสมมากๆ ตัวนี้ ฟ้าสวยงามตามท้องเรื่องมากนี่ เป็นไงฮะ สวยงามไหม นี่นะครับ โอเค ดอม DOM ฮะไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือเปล่า แต่สายกันดั้มน่าจะรู้กันนะ ตัวนี้เป็นสีด้านนะ สวยงามเนี่ยฮะ และก็เป็นตัวสุดท้าย ชื่อว่า ซากุ นี่กล่องนะครับ กล่องพรีเมียมทั้ง 3 อันเลยนะครับ เนี่ยฮะ สวยงาม เห็นไหม จะเป็นธีมของมัน ผมชอบนะ ทั้ง 3 ตัวเลย เหมือนกันฮะ ข้างในก็มีแท็กเหมือนกัน โอเค นี่สีแดงสดใส ซากุ ชาซากุ MS 06S นี่ครับ สวยงาม โอเคครับ เราก็จะมา fitting size กัน อย่างที่บอกขนาดหัวผม 59 60 นะฮะ ผมจะลอง fitting size L ให้ดูก่อน และก็ลดไซส์เป็น M ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง มา ปึ๊บ อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งก็ใส่โม่งของ Working Wiki 250 บาท มีขายเหมือนกันครับ ที่ร้าน 43 Motobike ครับ โอเค เรามาลองกันเลย โอเคครับ พร้อม พร้อมลุย นี่เราลองพระเอกก่อน ตัวนี้เป็นไซส์ L นะครับ เป็นไซส์ L โอ้โห คุณภาพข้างในดีมากๆครับ ผมให้ดู เห็นไหม ข้างในนวมทำดีมากๆครับตัวนี้ เฮ้ ก็ feeling กระชับมากครับกระชับมาก กระชับมากๆแล้วก็ feeling ดี แว่นก็ feeling แว่นลงมาเต็มนะฮะไม่มีขอบแบบลอย ไม่ลอยนะลงมาเต็มแล้วก็ไม่ปวดตา แต่ทีนี้เนี่ย ผมจะแนะนำว่า ถ้าคนหัว L เนี่ยควรจะ oversize นะครับเป็น XL จะใส่สบายกว่า เพราะผมดูแล้วว่าดูทรงแล้วผมไม่น่าจะใส่ M ได้แล้วเพราะว่ามันค่อนข้างจะบีบนิดนึงนะครับ โอเคทีนี้เราจะมาลอง XL กัน คือตัวนี้ XL คือตัวนี้ โอเค มาลอง XL กันมา นี่นะฮะ แล้วแต่ขนาดหัวด้วยนะครับเพราะผมตรงนี้ผมกว้างผมค่อนข้างกว้างตรงนี้ XL ดูซิเป็นยังไงโอ้โห XL fitting ดีมากครับพอดีเป๊ะเลยนะฮะสำหรับคนที่หัว 59 60 ที่ใส่ผมตอนนี้ผมใส่ X Lite ใส่ HJC ใส่อะไรพวกนี้อยู่ก็ใส่เป็นL ใส่ Shark ใส่อะไรพวกนี้ใส่ MT ใส่ L ถ้าเป็นรุ่นนี้ของ Bilmola Replicon ตัว Gundam นี้ผมแนะนำให้ใส่ XL จะดีที่สุดนะครับเพราะว่าจะกระชับหัวดีแล้วก็ไม่บีบตรงข้างบนนี้ด้วยนะฮะ นี่ครับ feeling ดี สบายเลยประมาณนี้โอเค มาครับเรามาดูในเรื่องของวิธีถอดนวมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ไหนๆรีวิวแล้วจะเอาให้แบบ สุดๆไปเลยมา โอเควิธีถอดนวมนะครับตัวนี้ก็ ลืมบอกไปนะครับอันนี้ก็จะมีเป็นสามารถใส่แว่นตาข้างในได้นี่นะฮะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเอ่ยมันก็จะเป็นโลโก้อันนี้ ประมาณนี้ โอเคครับดูในเรื่องของถอดนวม ดูซิเป็นยังไง อ๋อง่ายครับไม่ยากเลยเนี่ยผมถอดมาแล้ว ชิ้นแรก ชิ้นสอง ไม่รู้เขามีระบบอะไรเขาหรือเปล่านะแต่ก็ถอดมาแล้วแหละ ชิ้นสองโอ้โหถอดไม่ยากถอดง่าย เรียบร้อยเนี่ยครับ ชิ้นสองถอดมาแล้วครับ ไม่ยากครับแล้วก็ชิ้นที่สาม โอ้ถอดง่ายมากๆเลย กับ Gundam Replicon นะครับตัวนี้ก็ราคา 3,500 บาทนะครับ เรียบร้อยครับชิ้นที่สามถอดง่ายเหมือนกันครับ ครับดูภายในครับภายในเป็นแบบนี้นะ อ๋อตัวนี้มีช่องใส่หูฟังบลูทูธด้วยนะครับข้างในตรงนี้ สามารถใส่หูฟังบลูทูธได้สบายเลย แล้วก็จะแปะอันนี้มาให้งานละเอียดมากครับแปะตัวนี้มาให้พรีเมียมครับบอกเลยตัวนี้พรีเมียมมากๆนี่ โอเคเรามาดูในเรื่องของมุมมองครับว่าเป็นยังไงบ้าง มุมมองมา พร้อม ปึ๊บ โอเค เป็นไงฮะ มุมมองประมาณนี้เห็นผมไหม นี่ ประมาณนี้นะฮะ มุมมองจากในหมวก ประมาณนี้ แล้วก็ในเรื่องของแว่น feeling สีแว่นก็จะประมาณนี้ ก็ไม่ได้มืดมากนะครับ ไม่ได้มืดมากกำลังสบายตา ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Replicon Gundam ตัวนี้ของ Bilmola ภูมิใจในแบรนด์นี้มากๆครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์คนไทยและได้ลิขสิทธิ์แท้นะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ ยังไงก็ติดตามคลิปต่อไปได้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม